สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสอง สภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็จะมาอัปเดตค่ะ ว่ามีรถคันไหนที่ยังไม่ติดจองบ้างนะคะ คันแรกก่อนเลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นยันม่า อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ รถบ้านเดิมๆเลย สวยมากค่ะคันนี้ ใช้งานน้อยค่ะ ใช้งานแค่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง ยางสวยสีเส้นค่ะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ซี เอ็ม ที ค่ะ ผานพวนเป็นผานพวน หก ใบ ซี เอ็ม ที ค่ะ สวยมากค่ะ เดิมมากค่ะ รถคันนี้สภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นค่ะ เป็นรุ่นยันม่า สี่สิบเก้า แรงค่ะ คันนี้ขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะสภาพดีค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยค่ะ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบยันม่า สี่สิบเก้า แรง ต้องคันนี้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คันที่สองค่ะ คันที่สองเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ เป็นรุ่น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ผานพวนเป็น ยี่สิบสอง คูณห้าใบค่ะ คันนี้มาพร้อมท่อลั่นค่ะ สวยค่ะ คันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ สวยๆเดิมๆเลย คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคันนี้ เครื่องเดินเรียบค่ะ เครื่องยนต์นิ่มค่ะ เสียงเครื่องยนต์นิ่มๆเลย เครื่องแห้งค่ะ ไม่มีรั่วซึมค่ะคันนี้ แล้วก็คันที่สามค่ะ คันที่สามเป็นรุ่นคู ยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ คันนี้เป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงค่ะ คันนี้จดทะเบียนปีห้าแปด มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผาน คันนี้จะเป็นผานพวนนะคะ คันนี้เป็นผานพวน อันนี้ผานบุกนี่ไม่ใช่นะคะ จะเป็นผานพวน แอล ซี เอส ค่ะ นี้ คันนี้ใช้งานมาแล้ว สองพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน จะมีผานพวน แอล ซี เอส ค่ะ หรือว่าจะเอาผานพวนตาช้างก็ได้ค่ะคันนี้ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดิมๆค่ะ คันนี้ก็เป็นรถบ้านค่ะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ทางร้านเก็บแค่สี่ล้อให้ค่ะ ล้อกระทะค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหายันม่าสามสิบเก้าแรงอยู่ คันนี้ก็ไม่ผิดหวังค่ะ ใช้งานน้อยค่ะ ใช้งานมาแค่ สองพันสามร้อย ชั่วโมง เป็นรถจดทะเบียนปีห้าแปดค่ะ คันนี้ใช้งานมาแค่ สี่ปีกว่าๆค่ะ เป็นรุ่นเกียร์คัตเทิลที่พวงมาลัยค่ะ ยันม่าสามสิบเก้าแรง แล้วก็สี่สิบเก้าแรงค่ะ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยค่ะ สีท้ายเดิมๆค่ะคันนี้ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าค่ะ ติดถนนสี่เลนเลยค่ะ ติดสี่แยกไฟแดงบ้านเหล่านาดีค่ะ สามารถแอดไลน์แม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดให้ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนก็โทรสอบถามได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ